โอ้โหแสงจ้า โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ori the Will of the Wisps เป็น อี พี ที่สามนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาต่อจาก part ที่แล้ว ซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยเราเหลือ keystone หนึ่งอัน เดี๋ยววันนี้เราต้องมาตามหา keystone ที่เหลืออีกหนึ่งอันนะฮะ เฮีย มาเลย เอ๊ปกติอันนี้มันต้อง เก็บอัตโนมัติหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เฮ้ยตั๊กแตน ตั๊กแตนอะไรวะ ตั๊กแตนปู มันต้องหลบ อืม ตาย ตายไปฮะ ตรงนี้เหมือนจะมี ที่แบบเราฟันแล้วก็ทะลุไปได้ มีมอสฮะ เกาะได้ จำได้ว่ามอสนี่มันเกาะได้นะ แชฟ ไปเลยน้องฮัก อันนี้อะไรอะ keystone หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ๊ะผู้เฒ่าลิง เกิดอะไรขึ้น มาดูวิวนี่สิ โมกิ รุ่นทั้งรุ่นเข้ามาและจากไป ตั้งแต่ล้อลงสีเก่าหมุนครั้งสุดท้าย อ๋อ ล้อไอ้ที่มันอยู่ในฉากตรงนั้นใช่ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนมีนก ซากนกหรือเปล่า ตกใจหมดเลย เสียงกรีดร้องกระทำ อ๋อ มีเสียงกรีดร้องออกมาจากที่นี่ตลอดเวลาเหรอ คงมีบางอย่าง ต้องการให้เธอ ออกจากที่พัก บางทีอาจจะเป็นภัยคุกคาม มันน่าจะมีบางอย่างทำอะไรออกมานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณแน่นอน คุณดูไม่เป็นอันตราย เราควรแก้ไปแก้ไขปัญหานั้น อ๋อ มันคิดว่าเรามาจากข้างในใช่ไหม แต่เราไม่ได้มาจากข้างในไง
Oh, wow, keep on what's
อ๋อ โชคดีสำหรับคุณ พอดีว่าฉันน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาวุธนะนะ น่าจะเป็นการซื้ออาวุธเพิ่มหรือว่าซื้อ
Garriteba, ah,
skill เพิ่มนะครับทุกคน
Matsiaka.
จริงด้วย อันนี้คือ Spike Energy Spawn creep แล้วก็มาช่วยกันตีเหรอ อันนี้น่าจะสนใจนะ ลองเอาไปดูเนาะ จัดไป
Oh, wow, what's
โอเค
well,
เมื่อกี้เราลืมอ่านกดผิด เส้นทางของเราจะบรรจบกันอีกครั้ง จนถึงตอนนี้เตรียมดาบของคุณให้พร้อมและ จะต้อง จับตาดูบนท้องฟ้า คืออะไรวะ เอ๊ะ มีอะไรใหม่ อ๋อ นี่ อาวุธเยี่ยงนั้นเลยขอใช้เป็นตัวไว นี่เหรอ เป็นผีเสื้อ มันจะช่วยเราโจมตีศัตรู ก็จัดว่าเด็ดนะครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่ามันจะจะดีหรือเปล่า ในที่สุดเราก็มาได้ ด่านนี้ด่านอะไรฮะ โอ้ยมียุง เรียกผีเสื้อมา ช่วยหน่อยยุง ยุงมันตีแรงนะเนี่ยดูจากทรงแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำก็ตายนะ ตรงโน้น ยิงอันนู้นได้ไหมอ่ะไม่ได้ ทางไงต่อ โอเคพวกโมกิ น่าจะมาช่วยเรา เดี๋ยว น่าจะเล่าเรื่องราวอะไรสักอย่าง นี่ไง นกที่เรามาด้วยตอน อี พี แรกสำหรับใครที่ยังมาดูถึงตอนนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กับนกฮูกตัวน้อยๆตัวนี้ที่ปีกของเขา เป็นรูโหว่นะ นั่นคน คนที่เรามาติดปีกแล้วเราก็บินมาถึงนี่ สรุปว่า โอเค ดึง ดึงช่วยเราน่าจะเป็นทางเดินพิเศษนะครับ จริงด้วย เชื่อมไปต่อกับ เหมือนหน้ายักษ์อะ แล้วก็มีตัวอะไรสักอย่างที่มันอยู่บนหัว ขอดูหน่อย เป็นเหมือนยักษ์โบราณ ขึ้นได้ไหมอะ ชึบชึบชึบ <laughs> ขึ้นลำบากมากเลย มันชื่อว่าไอตัวนกนกกระสาตัวนี้อีกแล้ว หน้าคุ้นๆ
Ulenish Tian.
การจ้องการจ้องมองของ วอกผู้ยิ่งใหญ่ยอมรับเพียงผู้ที่คู่ควรเท่านั้น
Honok mihira.
คืออะไร
Hm.
หรือตามตำนานกล่าวว่า แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ วอกมันเป็นแค่รูปปั้นใช่ไหม หมายถึงไอตัวยักษ์ที่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
Ajisa mihira?
น่าจะพูดถึงตัวยักษ์เมื่อกี้นะที่อยู่ข้างล่าง ลองคิดดูสิ มันไม่มีตา ฉันจะจ้องมองสิ่งใดได้
Mia Jisa. Bah!
บางตำนาน แสดงว่ามันไม่มีตาเราก็ต้องไปหาลูกตาให้มันใช่ไหม ไอเจอคันโยก อ่าผมดึงคันโยกแล้วอ๋อน้ำลด เกมนี้ปริศนาเยอะมาก โอเคผมคิดว่าเราน่าจะไป มันน่าจะให้เราเนี่ยไปตามหาลูกตานะครับ แน่นอนว่าเจอตัวอะไรสักอย่างตรงนู้น มันต้องเป็นตัวที่กิ้งเหลนดงเรียกผีเชือกมาช่วยโจมตีอืม โอเค <laughs> อ่าตอนนี้น้ำมันหมดแล้วอะ เราต้องลงไปหาต้นไม้ตรงมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ น่าจะไปทางนี้เนาะ ตรงนี้หรือเปล่าใช่แน่นอน นี่ไงต้นไม้น่าจะได้ skill ใหม่ ขอให้เป็น skill ดีๆเถอะ skill ที่มันมีประโยชน์เยอะๆเอาล่ะ ขอได้ธนู เอาธนูมาเป็นตัว B เย้ โอเคตอนนี้เราก็ยิง อะไรที่มันอยู่สูงๆได้ละ อ๋อโอเค เฮ้ยลงข้างล่างได้ เอจี้ เรามีตรงไหนไหมไม่มีละ เราต้องยิงไอ้อันนู้น แล้วก็ดันเราขึ้นไป เดี๋ยวขอดูแมปก่อนนะฮะว่าเราต้องไปตรงไหน ข้างบนมีทางไป แหมเปล่ง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันหมดเวลาด้วยนะ ตรงนี้ อ่าตรงนี้มีที่ยิงต้องจัดหน่อย ชวบ มียุงด้วยอ่ะ แล้วตรงนู้นก็มีแสงอะไรสักอย่าง ยุงมันเอาผมแน่ แต่ว่าลูกอันนั้นมันเสียดาย เสียดายออฟ แต่นี่คือลูกตาลูกที่หนึ่งใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นลูกตาของเจ้าปีศาจตัวเมื่อกี้นะครับ แต่เราจะเปิดมันยังไงอะ ต้องหาคันโยก หรือว่าเราต้องยิงลูกตาตัวนั้นบนอากาศ ใช่ด้วย ได้ละหนึ่งลูก อีกลูกนึงอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอเคเราต้องกระโดดไปตรงนู้น เอ้ยได้อยู่ ครบละสองลูก เอาไปให้ยักษ์กัน แต่ก่อนไปเราต้อง อุ้ยมันเปิดก่อนเปิดก่อน ยักษ์สียักษ์สา นี่ไงลูกตาสองอันใส่เข้าไปในเบ้าปั๊บ โอ้ my god เป็นถ้ำพิเศษ มีนกออกมาด้วย ไหนซีข้างในมีอะไรอะ ตรงนี้มี เกจพลังชีวิตอยู่ด้วย ตอนนี้กำลังต้องการ ตัวอะไรเนี่ย
Eh, Santa.
ทำไมเสียงมันดูแปลกๆวะ โอ้ คนแปลกหน้าที่เล่าร้อน บอกฉันทีว่าเป็นเรื่องปกติคุณคุณที่จะตกลงมาจากฟ้า
Dekama.
ฉันได้พบกับความอยากรู้อยากเห็น มากมายระหว่างการเดินทางของฉัน
Yes, Malawa.
โอ้ใช่ บางทีล้มบางบ้างบิน บ้างก็เดินอ้อมๆ มองมองบ้างไปเรื่อย
Yeah, oh, Nilama.
แต่ทุกคนล้วนเป็นลูกค้า อ๋อ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ การที่เราซื้ออะไรสักอย่าง จริงด้วย แต่ว่าไม่พอ
Wow.
เสียดายด้วย ไม่ เราไม่ได้ทำการเทรด โอ้โอ้อุ๊ย อะไรวะ เราเทรดไม่ได้อ่ะ เรา เรา ไอ้สีทองทองมันไม่พอฮะ โอ้ย ตรงนี้มีหนาม ลืมสังเกต ตายไปก่อนแล้วกัน ไอเวนนี่ จัดมา ตรงนี้มีโมกิอยู่ คุณเป็นวิญญาณเหรอ ใช่ไหม มันไม่แน่นอน เอาวะ รีบไปฮะ นัก แขกที่ดี <laughs> เร่งฮะ ผมเองก็แปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ ใครแปลได้ก็ช่วยบอกด้วย เฮ้ย เอื้อ ชวบ แล้วก็ยิงลูกตาเต้าตรงนี้ เมื่อกี้เราโดดเลย เราใจร้อนไปอ่ะ นี่ไงคันโยกที่ทำให้น้ำ ไหลออก เอาละ โดดได้อย่างปลอดภัย อ่ะ ตอนนี้เราดันหินมาได้แล้วทุกคน กว่าจะได้นี้ก็ เล่นเอาหลายตาพอสมควรนะครับ บอกเลยยากมากกว่าหินมันจะตกมาเนี่ย อ่ะ ดันมาเปิดราบ เปิดสักที เข้ามาเจออะไรวะเนี่ย อุ้ยเจอยุง อืมเสก นี่มันดีอย่างนี้นี่เอง การที่เรามีไอตัวผีเสื้อ นี้ อ้าว ทำไม่ได้อะ มาโดดมาหอยทากมาเติมพลังงานพี่หน่อย แต่ลูกตากบ มันไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ว่ามันเหมือนกบ แต่อีกที ไปทางไหนเนี่ยน่าจะลงข้างล่างนะ ตรงนี้เม็ดพลังงานอยู่ตรงนี้ลูกตา แล้วก็ตรงนี้ไงตายจนช่ำชอง สวัสดี มีที่ดึงพลังงานน้ำในสุดกูก็เจอ น้ำก็จะลดตามสเต็ป เมื่อกี้ผมลืมเก็บแท่นพลังงานที่อยู่ตรง นี้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อย่างนี้ก็ได้อุ้ย มันคือตัวอะไรมาใหม่เหรอ เป็นหอยทากครับทุกคน ตายแล้วมั้งยังไม่ตายอีกเหรอ อืม เวลาตายก็ตัวมันจะเหมือนแบบลักษณะบวมแล้วก็ขึ้นอืดระเบิดด้วยนะอย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิมันต้องไปยังไงวะ อย่างนี้โอเค ขันโยก น่าจะเป็นหินก้อนนี้นะครับที่จะเปิดแสดงว่าเราต้องย้อนกลับไปมองนี้ เอาไว้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ พลังงานว่างั้นเถอะ ไม่ช่ำชองมากทำสดทำเซียนเหมือนเรียนมา ต้องไงต่อ เกาะตรงนี้ ออกมา ออกมาลูกสมุน โอ้ยเยอะเกินไปแล้ว อย่างน้อย โอเค อย่างน้อยก็สู้ได้อยู่ ข้างบนนั้นมีใครอ่ะ ลงข้างล่างก่อนนะ ไงต่อ ออกไปเรื่อยๆครับตรงนี้ขอเปิดแมปก่อน โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย หัวอะไรวะอุ้ย เหมือนจะฆ่าไม่ได้ด้วยนะเพราะมันไม่มีหลอดเลือด โอเคครับงั้น อี พี นี้ก็คงต้องขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ